สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ก็ในวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาพามาดูอุปกรณ์ก่อสร้างของผมนะครับ ว่าผมจะมาสร้างอะไรบ้างนะ หลายๆคนที่ติดตามผมใน TikTok นะฮะก็คงได้เห็นผมถ่ายลงไปแล้วนะครับ งบการก่อสร้างครั้งนี้ผมเตรียมไว้อยู่ที่ สองแสน บาทนะครับทุกคนแต่ใช้จริง ๆ แล้วผมไม่รู้จะเท่าไหร่นะ แต่ก็ตั้งไว้สูงๆก่อนแล้วกัน เพื่อแบบไม่ให้พลาด และสิ่งแรกเลยนะฮะที่ผมซื้อมานะครับก็คือเป็นปูนนั่นเองนะครับ ทุกคนปูนที่วางอยู่ต่อหน้าเราตอนนี้นะ ก็มีอยู่ ห้าสิบ ถุงเลยนะครับอ่าหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าปูนพวกนี้นะ ผมได้มาถุงละเท่าไหร่นะฮะได้มาก็คิดรวมๆกันแล้วนะครับ ก็ตกอยู่ถุงละประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทุกคนก็มี ห้าสิบ ถุงนะก็ประมาณ ห้าพัน นะครับอ่ารวมกับถุงนั้นเป็น ห้าสิบเอ็ด นะอันนี้ผมแอบเอามาใช้นิดหน่อยแล้วนะฮะที่ผมแอบจิกปูนมาใช้นะครับ ก็คือมาใช้กับตรงนี้นี่เองนะก็คือผมเอาป้ายมาตั้งไงแล้วแบบมันอาจจะเคลื่อนย้ายได้เนาะผมก็เลยเอาปูนมาโบกเลยนะฮะรอบเลยนะครับเออเพื่อแบบไม่ให้มันขยับได้นะ ผมจะลองดึงดูอืมดึงแล้วโอ้ยดึงไม่ออกเลยครับ แข็งมาก แล้วก็สิ่งถัดไปที่ผมเตรียมมานะครับ ก็คือเหล็กเส้นนั่นเองนะครับ ทุกคนก็คือเอาไว้มาเสริมความแข็งแรงนะ เหล็กเส้นก็ซื้อมาสิบเส้นเลยครับเนี่ยแล้วก็สิ่งนี้นั่นเองครับก็คือทรายนะฮะจำนวนสองคิวนะครับ แบบเยอะมากๆนะไม่รู้จะสั่งมาเยอะทำไมนะครับอ่าแล้วก็อิฐบล็อกครับจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนเลยนะครับ ทุกคนแบบประมาณว่าเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือไวเมดนั่นเองนะครับ ก็คือแบบไวเมดนี้ผมเตรียมมาเพื่อเทพื้นนะครับ ทุกคนก็คือซื้อมาเยอะมากนะ ทุกคนดูดิครับ ผมซื้อมาได้แค่สองวันเองนะฮะปล่อยไว้ตากแดดตากน้ำหมอกนะครับ ดูดิมันเริ่มเป็นสนิมแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยสนิมเริ่มขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนมันเป็นสีดำหมดเลยนะอ่าตอนนี้สนิมเริ่มขึ้นแล้วนะฮะก็คือไวเมดนะครับ ถ้าซื้อมาก็รีบใช้นะฮะเพราะไม่งั้นแบบฝนตกมาทีนึงนี่แบบโอ้โห แบบสนิมเกาะเต็มนะครับผมอ่าแล้วอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะ ชีวิตเราต้องมีสีสันใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ผมสั่งถังสีมาด้วยนะครับ ทุกคนถังสีพวกนี้นะก็ราคาแบบเกือบหนึ่งหมื่นนะฮะห้าถังนี่ราคาเกือบหมื่นนะครับ ก็คือ แปดพัน กว่าบาทนะอ่าแล้วก็มีลูกกิ้งไว้ทาสีด้วยนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับไอราคาถังสีพวกนี้นะฮะจำนวนห้าถังเท่านั้นนะครับ มีมูลค่าเท่ากับไอเขาเรียกว่าอะไรนะอิฐบล็อกนะฮะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนที่วางอยู่ต่อหน้าเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าแบบเออราคาถังสีนะห้าถังเท่านั้นนะฮะมีแบบราคาเท่ากับไออิฐบล็อกพวกนี้เลย คือแบบคือถ้าเกิดผมไม่ซื้อสีนะ ผมสามารถสั่งอิฐบล็อกไอ้พวกนี้นะฮะแบบมาได้อีกชุดใหญ่ชุดหนึ่งเลยนะครับ อีกเท่าหนึ่งเลย แต่ชีวิตเราต้องมีสีสันนะครับทำไงได้ <laughs> ซื้อสีก็ซื้อมาอย่างดีเลย เอาล่ะพาชมอุปกรณ์กันไปหมดแล้วนะครับ มามาบอกกันสิครับว่าผมจะทำอะไรนะงบสองแสนนี้ก็คือรวมค่าช่างรวมอุปกรณ์รวมอะไรทุกอย่างแล้วนะครับโอเคอันดับแรกเลยฮะที่ผมจะทำก็คือแบบเราสั่ง อิฐบล็อกมาใช่ไหมครับนะก็สั่งมาเยอะเลยพันห้าร้อยก้อนนะก็คือผมจะทำการก่อปูนตรงโรงรถตรงนี้นะฮะนี่ก่อปูนทำเป็นห้องๆเลยนะครับเหมือนห้องนี้เลยนะนี่ห้องนี้ทำยังไงนะฮะห้องนู้นก็ทำแบบนั้นเลยนะครับทำแบบนั้นทำแบบนั้นก็จะรวมกันก็จะมีช่องจอดรถจำนวนสี่ช่องนะครับผมอ่าก็จะเอาอิฐมาก่อๆเป็นห้องๆเนาะเอ้าทีนี้แล้วหลายคนคงสงสัยนะครับว่าผมพูดว่าผมจะเทพื้นด้วยแล้วพื้นที่ผมจะเทผมจะเทตรงไหนนะฮะทั้งๆที่ตรงนี้นะครับมันกลายเป็นปูนไปหมดแล้วนะเออผมจะเทพื้นตรงไหนนี่ไวเมดก็เฮ้ยทำไมไวเมดแม่งเยอะจังวะจะเทตรงไหนวะครับนี่ก็คือผมจะเทตรงนี้เลยนะฮะตรงที่ขีดเส้นสีแดงนี่นะครับอ่าทุกคนคงเห็นแล้วนะอ่าขีดเส้นสีแดงก็ขีดยาวไปเลยนะฮะก็คือบริเวณตรงนี้นะครับหน้าบ้านตรงนี้เลยนะตั้งแต่ นู่นมานะฮะก็คือแบบจะปูไปด้วยคอนกรีตทั้งหมดเลยนะครับถึงเส้นสีแดงตรงนี้นะผมก็เลยซื้อไวเมดมาเยอะเลยทีเดียวนะครับผมปูหน้าบ้านไม่เพียงพอครับทุกคนผมก็จะปูถนนหน้าบ้านยาวออกไปด้วยนะฮะนี่ครับก็จะปูยาวไปนะยาวไปออกไปถนนใหญ่เลยโอเคก็อย่างที่ผมว่านะฮะเทคอนกรีตมาตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มาหน้าบ้านตรงนี้ด้วยนะก็คือเห็นผมขีดเส้นแดงๆตรงนู้นไหมครับมันทุกคนนะครับก็จะเทไปข้างหน้าด้วยนะอ่าเทตรงนี้ด้วยนะฮะออกมาด้านหน้านะครับถนนมันสิ้นสุดตรงหน้าบ้านผมพอดีนะก็คือแบบเอ้ยถ้าถ้าถนนมาอีกนิดนึงนะแบบมันจะแบบเข้ากันพอดีนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเทคอนกรีตมาไว้รอนะส่วนถนนของรัฐบาลเขาจะทำมาตอนไหนก็ เรื่องของเขานะครับ <laughs> ผมผมผมไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะคือเขาจะทำมาหรือไม่ทำมาผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะแต่ว่าบ้านผมครับต้องเสร็จแล้วก็ต้องเรียบร้อยนะฮะโอเคงบที่ต้องใช้ผมก็คิดไว้ประมาณ สองแสน บาทเนาะแต่ถ้าจะใช้จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะฮะอันนี้รวมทั้งค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าช่างด้วยนะครับก็ผมซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทุกคนก็คือแบบอ่าก็คือค่าช่างนะฮะก็สามารถแบบคำนวณคร่าวๆได้นะครับก็ประเมินว่าจะได้ใช้ สองแสน นะครับแต่ว่าใช้ไปจริงๆก็น่าจะประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะฮะก็คือเซฟไปได้เหลือเงินสดอีก สามหมื่นห้าพัน นะครับเก็บเข้ากระเป๋านะ <laughs> โอเคก็อ่ะตอนนี้เราก็กำลังเริ่มทำการปรับพื้นดินหน้าบ้านแล้วนะครับใช้รถไถนะฮะมาปรับพื้นดินหน้าบ้านให้นะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากดูตอนรถไถมาไถนะครับก็ติดตามผมใน TikTok นะเฮ้ยคนติดตามใน TikTok ผมอยู่แสนกว่าคนแล้วนะครับทุกคนก็เยอะมากเลยทีเดียวนะก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดใครอยากดูรถไถมาไถหน้าบ้านผมนะแล้วก็รถปูนมาเทที่หน้าบ้านผมนะครับก็ให้ติดตาม TikTok ผมไว้นะผมจะถ่ายลง TikTok นะครับโอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็พามาดูวัสดุก่อสร้างนะฮะแล้วบอกทุกคนนะครับว่าผมจะทำอะไรบ้างนะพอมันเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวพากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะสวยสักแค่ไหนนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะอันนี้ผมถ่ายเก็บบรรยากาศไว้เฉยๆนะฮะเพราะแบบจะไม่ได้เห็นอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ